สวัสดีครับผมท่านใดสนใจตะแกรงเหล็กรางระบายน้ำนะผมกรุณาดูคลิปนี้จบก่อนนะครับ ผมเดินหนุนจาก MATERIAL นะครับขอรบกวนทุกท่านนะครับ ไม่เกิน2 นาทีนะผมพามาดูตะแกรงเหล็กรางระบายน้ำของ MATERIAL นะครับผม อันนี้เป็นขนาดสต็อกขนาดตัวอย่างก่อนนะครับ เรามีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกนะครับสำหรับขนาดสต็อกนะครับผม หรือลูกค้าจะสั่งผลิตก็ได้นะครับ ผมเป็นขนาดที่เหมาะกับหน้างานเป็นเฉพาะงานของลูกค้านะครับผม ขึ้นชิ้นงานเองพ่นสีชุบกัลวาไนซ์เองจากโรงงาน MATERIAL เลยนะครับผม งานเราใช้เหล็กและมาตรฐานมอกนะครับผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเชิญหนุนจาก MATERIAL ครับ ครับผมท่านใดสนใจตะแกรงเหล็กรางระบายน้ำนะครับผม ทักมาผมได้เลยนะครับ ผมเจอหนุนจาก MATERIAL นะครับ ผมมีหน้าที่ให้บริการและให้ข้อมูลลูกค้านะครับผมลูกค้าอยากได้ขนาดสต็อกของเรานะครับ หรือว่าเป็นขนาดสั่งผลิตที่ลูกค้าอยากได้ขนาดเท่าไหร่ครับทักมาผมได้เลยนะครับ ผมมีหน้าที่ทำราคาและให้ข้อมูลลูกค้านะครับผม เรามีโรงงานตั้งอยู่จริงนะครับผมณหาดวอนบางแสนนะครับผม สนใจติดต่อผมได้นะครับเจอหนุนจาก MATERIAL ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ